โดยสบายดีสบายดีก็กะสบายดีและสวัสดีเพื่อนพี่น้องเบิร์สุขุสุคนเนาะบ่ว่าสิเป็นทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องพลอย Channel อีกแล้วเพื่อนพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็มาพบมาพ้ออยู่กับช่องน้องพลอยอีกแล้วเนาะน้องพลอยก็ขอโทษขออภัยกับเสียงหลายๆเด้อเพื่อนพี่น้องเด้อก็บ่ค่อยสบายนิดหน่อยเนาะมื้อนี้น้องพลอยก็ได้เดินทางมาทางบ้านหนองขี้ตมเนาะเพื่อนพี่น้องเนาะก็ได้เดินทางมาหาทางเอื้อยวันเพิ่นเพื่อนพี่น้องก็มีข้าวต้มขนมมาต้อนมาฝากเอื้อยเพิ่นนำ ก็มีทางผู้ใหญ่ใจดีจากฝั่งไทยนอกจากช่องพ่อน้องโคนาบ้านเฮาได้โอนเงินมาจำนวนหนึ่งเนาะพ่อพี่น้องให้มามอบให้เอื้อยเพิ่นเนาะ เฮาก็ได้เดินทางมาเฮ็ดภารกิจเนาะพ่อพี่น้องก็ได้เดินทางมาเป็นทางสะพานบุญให้อ้ายเพิ่นเนาะ คือเอื้อยเพิ่นก็อยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เนาะคือน้องพลอยก็มากับทีมงานเฮาคือเก่าพ่อพี่น้องก็มีทางพ่อน้องโคนาบ้านเฮากับสาวาสนา Channel เนาะ ก็มากันสามคนคือเก่าพ่อพี่น้อง คือเอื้อยเพิ่นก็อยู่เนาะเฮาก็สิได้เข้าไปหาเอื้อยเพิ่นเลยพ่อพี่น้องโดยสิเป็นแนวใดเฮาก็ไปเบิ่งไปชมนำกันเลยเนาะพ่อพี่น้องเนาะก่อนสิไปเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องพลอยเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องพลอยเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะพ่อพี่น้องเนาะโดยสิเป็นแนวใดเฮาก็ไปเบิ่งนำกันเลยพ่อพี่น้องเนาะพ่อพี่น้องเฮาก็มาฮอด
เราก็มาฮอดเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสบายดีน้องพลอยก่อนสบายดี
หม่องฮอดบอนเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็สิเข้าไปหาเอื้อยเพิ่นเนาะ โดยสบายดีสวัสนา Channel โดยสบายดีเนาะ
พอน้อง
ขอน้องโคน่าเนาะ
สบายดีน้องพลอยนำ
โดย
ก็มาทีมงานเนาะคือเก่าสามคน
น้องวาดนำเนาะ
กับ
มา
คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ
ทีมงานเฮาคือเก่าเนาะ
สามคนทีมงานเนาะ
สวรรค์กันแล้วเป็นที่เรียบร้อย
โดยนี่ก็เฮือนเอื้อยเพิ่นเนาะก็สิเข้ามาหาเอื้อยเพิ่นเลยเนาะ
มาฮอดเฮือนสวรรค์แล้วพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็อยู่อยู่เนาะพี่น้องเนาะนะเพิ่นก็เฮ็ดอย่างนี้นี่
เพิ่นเนาะ
เฮ็ดหยังอยู่เด้เนาะ
ไปมอบหมายเพิ่นครับ
เอื้อยเพิ่นก็อยู่นี่
เอาของฝากมาให้เพิ่นนั่นแหละพี่น้อง
โดยสบายดีเอื้อย
สบายดี
เฮ็ดหยังเด้
หน่อไม้ต้ม
เออต้มหน่อไม้เนาะ
สบายด
สบายดี
ี
เอื้อยเพิ่นก็เฮ็ดกินบ่เอื้อย
โดยสบายดีสวรรค์
กินยามมื้อเช้าโดยสบายด
กินข้าวเช้าอะ
กินีข้าวแล้วบ่
เฮ็ดงานต้มหน่อไม้
ยังไม่ได้กินข้าวเนาะ
โดยยังบ่ทันได้กินข้าวเช้า
อ๋อเพิ่นก็ต้มหน่อไม้เนาะพ่อแม่พี่
อ๋อ
โดย
น้องเนาะ
กำลังเฮ็ดกินบ่
โดย
หน่อไม้ได้บ่อันนั้นน่ะ
โดยหน่อไม้ไหล
โอ้มื้อนี้บ่ได้ไปทางใดมื้อนี้
บ่ได้ไป
เพิ่นไปคุดจิโร่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็เลยอันได้หน่อไม้ไล่เลยเนาะ ต้มจืดหรอบ่
ยังอยู่ ต้มแล้วก็เย็นน้ำ
ยังอยู่น้ำเนาะ
เดี๋ยวน้ำขึ้นมา
เฮ็ดหยังเด้กินแหน่มื้อนี้เอื้อย
อากินอันป่นจิหล่อกับต้มหน่อไม้เหรอ
โอ
อ๋อ้
สิป่นจิโร่ติ
โดย
กับแกงหน่อไม้
ต้มหน่อไม้
ต้มหน่อไม้
มาจียัง
ลูกเพิ่นเนาะ
โดย
ลูกจะอยู่เบิดบ่วันนี้นะ
อยู่เบิดบ่
ผู้หนึ่งไปโรงเรียน
โอ้เข้าโรงเรียนนำ
อ๋อคนโตกลางนะคะโรงเรียนเนาะคนโต
โดย โดย
กลางนะไปโรงเรียนเลยเนาะ
อืม ผู้ใหญ่แล้วบ่ได้เข้าบ่
ใหญ่แต่บ่ได้เข้า
โอ้บ่ได้เข้าเนาะ
เพิ่นก็อยู่บ่มื้อนี้
อยู่
อ๋อเพิ่นบ่ได้ไปเวียกเนาะมื้อนี้
อืม
บ่ได้ไป
บ่ได้ไป
เกี่ยวข้าวอะ
ไปเกี่ยวข้าวจ้างบ่
โดย
โอ้
เกี่ยวเขาจ้าง
สิเอาน้องให้แม่ไปเกี่ยวข้าว
ขอให้แม่ไปเกี่ยวข้าวจ้างเป็นจังได๋ที่ตะขาบกัดมือน่ะคายแหน่บ่
อ๋อ โดยโดย
คันยาแล้วก็คันคันโดย
โอ้ตัวนี้คัน อ๋
เศร้าเลยเนาะก็ได้
คัน
คัน
อ
คันเนาะ
เนาะ
จนบ่ได้นอนคันก็คันแท้ๆว่ะ
เซาเนาะ โดยโดยโดย
เสียหายก็ได้คันเลย
คัน แม่นถ้าเซาก็คันเนาะ
แม่นโดย
เอา
แต่ไปคุจิโร่ว่านนี่ก็ได้อยู่บ่
เมื่อวานนี้นั่นได้กับบ่หลายบ่ได้ขายจำได้หน่อยเดียว
อื
<laughs> พอได้กินเนาะ
มบ่สาวัน
ได้แต่พอกินเนาะ
หลังจากที่ใช้ยานะไข้อยู่บ่ หรือว่าบ่ไข้เลย
ก็ <laughs> แม่น
มันก็
โอ
ฮอดเวลาก็เศร้าเอง้มันเนาะ
พอฮอดเวลาติ
โดยจนยามมื้อเช้ามาจัง
ฮอด
ได้
อื
ขวบขึ้นนะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
บายออกมา
โอ
มโดยโดย
ฮอดขว้บก็เศร้าเอง
โดยโดย
บ่ได้นอนเบิดคืนเลยมื้อนั้น
<laughs> ว่าวิ่งเต้นนั่นหาซื้อให้เพิ่นบ่ได้คิดว่ามันสิเซา
เออ
ยายยังลงไปซื้อให้
สิดอกเนาะ ยามันจะออกหินส้มเนาะหินส้มเลยปกติก็ถ้าพวกงูกัดไม่
หินส้มเพิ่น
โอ้โดยโดย
งอดต่อยนี่ก็เซานะ
โดย
ธรรมดานะ
ก็ใช้ก็คือเก่าบ่เอ่ย
แม่นก็ได้เป็นแหละเนาะ
อืมบ่ได้ผลเนาะ
จนฮอดยามเช้าเองเนาะ
กาแนะนำมาหลายคนเนาะทาง FC สาวาสก็
โดย
<laughs> แม่น
ว่าเอาน้ำมังนาวแน่ใส่กับผงชูรสหรือว่าแป้งนัวค่ะเขาว่า
โดย
แม่
แต่มันก็พอบรรเทาเนาะ
ไปจุ่มกันหลายอย่าง
โดย
ก็บ่เกินที่ว่า
ก็ยังใครก่อนบ่ได้ใส่หยังเนาะ
แม่น
อ๋อ
อืมบ่เกินก็บ่หายขาดติ
โดย
กินข้าวเช้าแล้วก็สิไปอันเกี่ยวข้าวได้นี่เนาะมื้อนี้
เดี๋ยวนี้ก็คันเนาะเอ้ยเนาะ แต่ก็เฮ็ดหยังก็ได้เบิดแล้วบ่
ก็ได้เซามาหลังจากเซามาแล้วก็2-3มื้อก็บวมแล้วก็มึนจับหยังก็บ่ได้
โอ
โอ
แล้วก็
้
้
ได้พักจน3มื้อจึงไปได้ต่อ
โอ
อืม้โดยโดย
มันมึนมันจางแบบคืออันมือพิการอหย่างนี้แหละ
โอ้แบบจับหยัง
อืม
เส้นยังซาเนาะเส้น
บ่ได้เลย
โดยมันเส้นชา
ซา
อ๋อแต่เดี๋ยวนี้ก็คันซื่อๆบ่
โดย
โดยคันที่สื่อคันแล้วก็บัดมึนคันแล้วก็เกาแล้วก็มึน
อ๋อแต่ก็บ่ได้ลามบ่แบบบ่ได้ลามขึ้นบ่เป็นหม่องบ่
บ่ได้ลามขึ้นมีแต่เกาคันอยู่บ่อน
อ๋อเป็นแต่หม่องที่มันกัดเนาะ
โอ้
โดยคันอยู่แต่นิ้วเพิ่นกัด
บริเวณที่กัดเนาะ
โดย
เราก็มีข้าวต้มขนมมาผากน้องน้อยขึ้นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะจากอ้ายใหญ่ใจดีพังไทยขึ้นเอาเงินมาให้ได้ซื้อมาผากน้องขึ้นเนาะ
โดย แม่น โดย
กะมอบให้น้องเขาเลยอ่ะ
ก็มอบเลยน้องวาดอะมอบเลย
ใจเด้อ
โดยก็คือมีขนม
มีขนม
ใจเด้อ
หลายอย่างอยู่ให้พี่น้องเปิดเบิ่งโลดน้องเลยเนาะ
เนาะ แต่มี อย่างอะไรพ่อแม่พี่น้องเลย
มีขนมมีอย่างเนาะ
ก็มีข้าวต้มขนมมาตอนมาฝากเพิ่นเนาะ
ก็ โดย ก็มีเงินนำเนาะ
ใจเด้อ
มีเงินก็บ่หลวงบ่หลายเนาะก็พอมีเป็นน้ำจิตน้ำใจของเพิ่นเนาะ
โดย
ก็สิได้มอบหมายให้ทาง สาว
สวรรค์
วันเลยเนาะกับลูกเพิ่นพ่อพี่น้องเลย
โดย
เหลือเท่าไหร่นี้เนาะ โอ้ยังอยู่200,000 กีบของว่าเลยเนาะ
โดยก็บ่เป็นหยังเนาะอ้าย
โดย
โดย
จากน้ำใจอ้ายขึ้นเนาะ
เป็นน้ำจิตน้ำใจจากอ้ายเพิ่นเนาะ
โดย แม่น
ที่เพิ่นก็มีเมตตาสงสารเอื้อยขึ้น
อันนี้ฮะก็ สิได้มอบให้เพิ่นเลยเนาะทางทีมงานของเรา
โดย
ใจเด้อ
โดยก็200,000 กีบให้พี่น้องเลย
200,000 กีบเนาะยัง
โดย
โดย
เหลือจากเขาซื้อขนมมาให้ลูกเพิ่นเนาะ
แม่นที่เหลือเนาะ
โดย
โดย
ก็อยากให้ทั้งสาวันกับอวยพรให้เพิ่นเนี่ยเนาะ
อวยพรให้อ้ายขึ้นแน่
โดยขอให้ มีสุขภาพแข็งแรงเด้อความเจ็บจะได้ของใครจะมีหาเงินหาคำขอให้ร่ำให้รุ่งขึ้นเด้อสาธุ
โดย
โดย
โอ้ย
สาธุ อืม
คือเอื้อยเพิ่นก็
อยากอวยพรให้เนาะอ้ายเนาะให้
อวยพรให้แล้วเนาะ
แม่น
อ้ายอยู่ดีมีแห้งมีแต่สุขภาพเข้มแข็งแข็งแรงเนาะอ้ายเนาะ
โดย
อยู่ดีมีแห้งเหตุการณ์งานสิ่งใดขอให้เจริญรุ่งเรืองราบรื่นเนาะอ้ายเนาะ
โดย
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 ก็ กินข้าวเช้าก็ยังบ่ได้กินกินข้าวเช้าแต่จะไปเกี่ยวข้าวบ่มื้อนี้
โดย
เกี่ยวข้าวจ้างวันเท่าไรเขาจ้างอยู่นี่นะ
อืมไปเกี่ยวรับจ้าง
วันละแสน
โอ้
โอ้วันละ
จ้างวันละแสนเนาะ
ก็สิไปเป็นวันคือเก่าบ่
แสน
มื้อนี้มันสายแล้วก็คือสิบ่ได้ไปเป็นวัน
โอ้เป็นเมาเนาะ
โดย
เมา
แบบเป็น
เกือบเป็นพร
อ
พรเนาะเอื้อยเนาะ
แล้ว
พรแนวใดพรนะ
ื ม
เพิ่นว่าพรละพันเพิ่นว่า
โอ้พ่อพี่น้อง
อืมคนละพัน
จ้างถึกเนาะอยู่เนี้ยเจ้าคนละพันพ่อจ้างไหม
แม่น
โดย
คนจ้างละพ่อจ้าง
แม่นอยู่
แต่คนเกี่ยวแล้วกันเพื่อจะได้พรนึงก็ละถึงเติบอยู่ได้พ่อแม่พี่น้องเลย
โดย
แม่นอยู่ทำข้าว
หกกรรม
โดยแม่น
งามก็ใครอยู่เนาะ
เนาะหกกรรมอีกได้
ห้า
หน้าบ้านเฮาก็หากรรมหนึ่งเนาะ
อืม
โดย
แม่น ทำข้าวงามก็ใครอยู่สิไว้ว่าอยู่เขาบ่มีหญ้ามียุเนาะ
โดย กะหม่องที่สิไปนี่ไกลบ่เอ่ย
โดย พระห้วย
โอ
โอ้้
ฝากหวย
ข้ามห้วยไปเบื้อง
ภาคห้วยเนาะพี่น้อง
โอ้
โดย
ไปแต่ก็น้องน้อยนี่ก็อยู่กับอ้ายเพิ่น
กับอ้ายเด้
อยู่กับอ้ายเพิ่น
ส่วนผู้หนึ่งไปเฮียนเนาะ
อืม
โดย
ส่วนน้องผู้นี้เพิ่นก็อยู่กับอ้ายก็คือสิบ่ซนบ่หยังดอกเนาะ
ทางอ้ายเพิ่นก็บ่ได้อยากเข้าอยู่บ่โรงเรียน
ก็อยากเข้าอยู่หั่น
อ้ายเพิ่น ยากเนาะ
ยากนำเงิน
อืมยากนำเงินกับยาก้นำน้องอีกได้นี่
โอ
แม่นคันไปแล้วก็บ่มีผู้หา
ถ้าเพิ่นไปโรงเรียนก็บ่มีผู้หาเงินอีกเนาะ
บ่มีผู้
ก็บ่มีผู้เอา
บ่มีผู้เอาน้อง
ช่วยแม่
น้องอีกเนาะเพราะว่าคันว่าเพิ่นไปก็คือบ่มีผู้เบิ่งน้องแม่ก็สิบ่ได้ไปหาเงินเนาะ
โดย ไปอยู่น้องก็ยังไปโรงเรียนบ่ได้
อื
โอ้
มโดยโดยโดย น้องนี่ก็หาก็ได้จักปีแล้วน้องผู้น้อย
คือเพิ่นก็ยังอยากเรียนอยู่เนาะ
ปีปลาย
ๆปีปลายเนาะ
กินเป็นนะบ่ขนมนะ
อืม
กินอยู่ เพิ่นไข้หาก็ยาแต่มื้ออันขี้เข็บคบ
โดย
โอ
แม่
โอ้คลิปครบแม่เพิ่นเนาะ
กำลัง้ยาเนาะ <laughs> ลูกกะเศร้าแม่กะเศร้าเรียบร้อยแล้วเนาะ
<laughs> อย่ากินหลายเด้อบ่สบายเดี๋ยวบ่สบายฮะ
โดย
อืม ทางน้องวันเพิ่นนี่ก็เป็นสาวแม่ห้างสาวแม่หม้ายเนาะ
โดย
แม่หม้าย
สามีใหม่
แม่น
สามีเพิ่นได้เสียชีวิตเนาะ
ก็ เสียชีวิตไปเนาะ
โดย
เออ
เพิ่นก็ลูกสามเนาะ
ผู้ใดเมตตาสงสารเพิ่นหรือว่าอยากช่วยเหลือเพิ่นเข้ามาเพิ่มเติมก็ได้เนาะเพื่อนพี่น้องเนาะ
แม่น แม่นอยู่ก็นี่ก็
ก็ผ่านทางช่องเฮาเลยพี่น้องเอ้ยช่องวาสนา Channel ก็ได้
เพื่อนซ่านของเพิ่นไว้พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
นี่ก็ได้
คุณพ่อคุณน้าก็ได้เนาะ
ก็อาศัยอยู่กันทั้งเบิดสี่คนเนาะเอ้ยเนาะ
ทาง น้องวันก็บ่ได้เฮ็ดนาบ่ปีนี้บ่ได้เฮ็ด
บ่ได้เฮ็ดเลยบ่มีนาเฮ็ด
โอ
โอ้้
นาแบบนาอันกับผัวกับหยังก็บ่มีเลยบ่
บ่มีแล้วขายอันปัวเพิ่นเบิดแล้วเด้
โอ้ขายปัวเพิ่นหมดเลย้
โอ
โดย
ก็มีเท่าที่ดินที่ปลูกเฮือนนี่
โดย
โดย
โอ้ที่เดือนนะ
โดย
อื
ที่เหลือก็มีแต่บ่อนอยู่นี่แหละ
ม มีแต่บ่อนอยู่เนาะไร่นาก็คือบ่มีแล้ว
นาก็บ่มีเนาะ
เบิดแล้ว
ถ้าเฮือนอันนี้ก็เฮือนเจ้าสิว่ากำลังสร้างบ่
อืม
โดย
เฮือนเจ้าเองเนาะเพิ่น
โอ้
อืม
พ่อแม่พี่น้องเนาะเพิ่นก็ได้มีแต่เสาที่เนาะเพิ่น
กำลังสิเฮ็ดแต่ก็ยังบ่ทันได้เฮ็ดซำเนาะ
โดย
กำลังสร้าง
โอ้ไร่นาก็บ่มีเนาะ ลูกก็ตั้งสามคนพุ่นน่ะ
เพิ่นก็
แม่น
โอ้พ่อแม่พี่น้องเลี้ยงลูกสามคนคนเดียวผู้หญิงอีกเนาะ
แม่นมันก็บ่ง่ายเนาะแม่นอยู่
บ่แม่นเรื่องง่ายๆเด้อพ่อแม่พี่น้อง
แบบยามแดงยามหยังก็จักสิไปหาหยังเนาะยามแดงไปหา
ยากหาเงินยามแล้งหา
เงินยามแดงมันอยากง่ายบ่หรือยาก
ยาก
ยากเนาะ
แล้วบ่มีไปคุดจิรอจิหยังก็
ยากแล้วพ่อแม่พี่น้อง
แม่นอยู่
บ่ได้เนาะ
อีกอย่างจิรอก็
จิโลก็บ่มีหน่อไม้ก็บ่มี
โดย
บ่มีหน่อไม้ก็
ยาก
ทำไมก็บ่มี
บ่มี คือว่าคันเป็นฤดูนี่ก็จิรอหน่อไม้เนาะเอ้ยเนาะ
โดยจ้างเกี่ยวข้าว
อืมจ้างเกี่ยว
ยามแดงก็
เกี่ยวข้าว
ข้าว
หาแย่ไข่มดแดงเนาะเราเสือเนาะ
แบบ ดำนาจ้างดำนาก็ไปอยู่บ่เอ้ย
แม่น ไปจ้างนำนาโลกา
โอ
โอ้้
ไปเบิดว่าแต่เพิ่นจ้าง
โดยโดยโดย
มาแต่ได้เงินมาซื้อข้าวซื้อน้ำเนาะ
โดย
เจ้าก็สู้เพื่อชีวิตเนาะ
โดย
โดย
สู้เพื่อลูกก็ดีดอกเพราะว่าลูกก็ยังน้อยน่ะ
สู้เพื่อลูก
เอ้ยเพิ่นก็สู้เพื่อลูกเนาะพ่อแม่พี่น้อง
อืม พอในเฮือนเจ้านี่อยู่กันสี่คนแม่ลูก
โดย
อืม โดยโดย
เอื้อยเพิ่นก็เฮือนเพิ่นก็อยู่กันสี่คน
ก็พี่น้องทั้งผัวทั้งหยังก็บ่มีบ่พี่น้องแบบ
มีเพิ่นก็อยู่ไผอยู่มันแหละเนาะ
โอ้อยู่ไผอยู่มันแล้ว
โดย
เฮาก็บ่อยากไปรบกวนเพิ่นแหน่เนาะเอื้อยเนาะ
อื ม
แม่นเฮาก็ผัวเฮาก็บ่มีเด้เฮาก็เกรง้ใจเพิ่นเนาะ
โอ
โดยเฮาก็บ่อยากรบกวน
แต
เพิ่นให้เฮาก็
เพิ่นดอกเนาะ
่
กินเพิ่นบ่ให้แล้วก็ย่าแล้วแต่เพิ่น
น้องวันน่ะบ่แม่นคนบ้านนี้บ่น้องวัน
อ๋อ
บ่แม่น
บ่แม่นคนมาจากแถวอื่นบ่ถิ่นอื่น
แขคำม่วน
บ่แข่งขมวน้
โอ
อืม
คันสิเว้าง่ายๆก็นี่แถวนี้ก็บ่แม่นถิ่นเอื้อยเนาะเอื้อยเนาะแต่ว่าก็มาอยู่ก็รู้จักกันแหละเนาะ
บ่แม่น มาอยู่ได้จักปีแล้วน้องวัน
ก็มา10ปลายปีแหละ
โอ้10 ปลายปี
โอ้ก็โดนนานแล้วเนาะ 10ปลาย
โดย
แม่น
ปีแล้วเพิ่นพี่น้อง
โอ้มันก็อยู่ก็คืออยู่ถิ่นตัวเองแหล้วเนาะ
แม่น
เพราะว่าอยู่ 10ปลายปีดึงคือว่าแล้วดึง
ลึงแหละ
ก
หมู่ดึงพวกกันเนาะ
็อยู่จนลึกหั้นล่ะมันโดนนานเลยเนาะ
แม่น
ในบ้านตัวเองกับโบซินซ่าแบบนึงไงเนาะก็คือแบบ
โดย
แม่นอยู่
ผมมวนคือเคยอยู่พี่เนาะ
แม่นเมื่อแล้วก็ <laughs> คิดอยากมา
คือฮอดพี่
ก็มัน
อืม
สิจ้อยเลยเนาะ
แบบติดได้ว่ายังไงกันเนาะเอื้อยเนาะ
น้องวันอัน ที่บ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็มีบ่มื้อขาด แบบข้าวขาดแดงแกงขาดหม้อแต่ละมื้อ
บ่ขาดเด้
บ่ขาดบ่
บ่มีเฮาก็ต้องไปติดหนี้ไว้
โอ
หา
ติดหนี้ให้
้
โอ้
เนาะต้องหาเนาะ
ลูกกิน
แบบต้องให้
ต้องหา
ได้กินเนาะเอื้อย
อืมต้องให้ได้กิน
ต้องให้ได้กินบ่ให้ลูกหิว
โอ
อืม้
แต่ดินด้นหาเนาะพ่อแม่พี่น้อง
โดย
โดย
กลางคือบ่มีก็ต้องไปหาติดเนาะเอื้อยเนาะ
ก็ต้องได้เซ็นได้ติดหนี้ไว้ก่อน
โดยติดหนี้ไว้แล้วก็
อืม
หาได้ก็ไปจ่ายกันเนาะ
หาใช้น้ำดังเนาะ
โดย
อืมหาใช้น้ำดัง
อีกอย่างลูกก็น้อยสิอดบัดอดบ่ได้คือแม่เนาะเอื้อยเนาะ
แม่นอีต้นลูก
โอ้ลูกก็ยังน้อยนะปีกว่า
เราต้องดิ้นรนหาให้ได้มาให้ลูกกิน
โอ
ๆแม่นอยู่
้
ถ้าบ่มี อันหยังมาผ่านอุปสรรคมาผ่านก็หาได้อยู่เนาะ
แม่นคันเฮาอยู่ดีมีแฮงเฮาก็
แม่นอยู่
บืนนั่นแหละไปคุมื้อแหละคันเจ็บไข้แล้วก็
บืนแหละ
ยากเลยเนาะต้อง
ก็ยากคือว่าแหละ
โดย
คือมื้อนั้นว่ามีแนวมาผ่านเนาะขี้เข็บมากัด
เพิ่นก็เข้าใจเฮาหั้นนะ
โดย
มือก่อนมื้อนั้นเนาะ
เมื่อยก็ต้องอดเนาะเอื้อยเนาะ
โดย
เพื่อลูกเนาะคือเอื้อยเพิ่นก็เป็น
อืม
ขี้เข็บยาครบแล้วก็เป็นไข้เนาะเป็น
แม่เลี้ยงเดี่ยวเนาะ
อืม
ไข้ก็ ไปขุดจิเหล่าก็ถือยาไปกินนำ
โอ
อืม้ โดย
มีใส่ต่ออีกเนาะ
โดย
นี่ก็
โดยเพิ่นก็แม่เลี้ยงเดี่ยวเนาะพี่น้อง
คือ แม่น
คือว่าสิหยุดก็มันก็หยุดบ่ได้เด้อเนาะเอื้อยเนาะเพราะว่าเราก็
นี่เดียวก็ลูกเป็นกันหลายเนาะสามคน
แม่น
ต้องหาเนาะเพื่อลูกเราก็ต้องเลี้ยงลูก
แม่น แม่น
อีกอย่างลูกเพิ่นก็สามคนพ่อพี่น้อง
แม่น
เลี้ยงลูกสามเนาะคนเพียงคนเดียวอีกอย่างเอื้อยเพิ่นก็เป็นผู้หญิงอีกเนาะพี่น้อง
แม่นอยู่
ถือว่าเอื้อยเพิ่นก็ สู้พ่อพี่น้องสู้แฮง
ลูกใจเพิ่นก็เข้มแข็งเนาะ ไปเพิ่นกะ
เอื้อยเพิ่นก็
แซ่บอย่างอร่อยแน่นอนนะ
<laughs>
<laughs> แซ่บบ่ แซ่บบ่ล่ะ
กินข้าวยาก
ข้าวก็ซื้อเป็นโลเอาบ่ข้าว
เป็นไข้ โดยซื้อ
อืม
5 โล 10 โลส่ำเงินเรามี
โอ้ โอ้โซ
อ๋อซ้ำเงินพ่อนะเนาะเอื้อยเนาะ
แม่น
โดย
กระสอบนี่บ่ได้ซื้อเป็นสอบนะเนาะ
บ่ได้ซื้อ
ซื้อเทื่อละ2-3โล5โลเนาะ
โดยมันแพงเนาะหาเงินเป็นข้าวเป็นสอบเนาะ7-8 แสนเนาะ
แม่นอยู่ อืม ลัก
โดย
เอา
ซ้ำได้200,000แบบนี้ได้จักโลประมาณสาววัน
10 ปลายโล
โอ้10ปลาย
ในสิไป
โอ้
โล
ดูเนาะ
สิปลายโลเนาะ
เพิ่นก็กินได้หลาย
15นี่แหละ
โดย
มื้อเติบอยู่นะพี่น้อง
ก็กิน
โดย
เห็นเนาะ
อีกไปเนาะ
โดย
10กว่าโลก็ 10 15โลนี่ประมาณจักมื้อได้เนาะสาววันถ้า
กาย
ก็
กิน
เฮากินก็มื้อละโลกับลูกก็บ่ได้กินหยังปานใด
โอ้มื้อละโลก็ได้
โอ้
ก็อยู่ประมาณ 15มื้อเนาะ
มื้อละโล โดยมื้อละ10 ปลายมื้อ
ถือว่า
สิปลายมือ
ประหยัดที่สุดเนาะ
โดย
โดย
ถ้าว่าบ่ประหยัดก็บ่ได้เนาะ
โอ้
โดย
แม่นอยู่แม่นความอยู่เนาะต้องประหยัด เพราะว่าเราก็มีภาระหลายเนาะ
โดย
เพราะว่าหาเงินผู้เดียว
เมื่อวานนี่ไปคุดจิโร่ก็บ่ได้ใช่ไหมเนาะก็บ่ได้ขายก็บ่ได้เงินเนาะ
แม่น แม่นอยู่
บ่ได้เงินเมื่อวาน
กันได้มากินแต่ได้กินเนาะเอ้ยเนาะ
ได้พอกิน
ได้หน่อยหนึ่งพอได้มาให้ลูกกิน
แซ่บบ่ลูกขนมแซ่บบ่ แซ่บเนาะลูกเนาะ
ยังว่าบ่เป็นอยู่
ยังว่าบ่ได้เนาะ
เว้ากันยังบ่ของปานใดหรอกเนาะเอ้ยเนาะ
ยังบ่คล่องพอได้แต่เอิ้นแม่
โอ้
โดย
เป็นจังไดงาน
แม่นเป็นจั่งใดทีมงานของเราน้องพลอย
โดยก็ได้ดมอันก็ได้โอ้ลมกับเอื้อยเพิ่นโดนหน้าแหละเนาะ
เข้าใจแล้วเนาะ
โดย คงเข้าใจเนาะ
โดย
FC ของเราเห็นก็คือสิเข้าใจเนาะ
ที่คือจะเข้าใจแล้ว
เพราะว่าบ่อยากรบกวนเวลาเพิ่นหลายมื้อนี้
โดย กับอีกอย่างเพิ่นจะไปเกี่ยวข้าว
โดยเพิ่นก็จะไปเกี่ยวข้าวเนาะพ่อแม่พี่
แม่นเพิ่น
รับจ้างแน่
น้องเนาะเกี่ยวข้าวรับจ้าง
สิไปเกี่ยวข้าวรับจ้างพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้
ก็บ่อยากรบกวนเอื้อยเพิ่นหลาย
โดย
โดยทางน้องเพิ่นก็ สิไปรับจ้าง
ให้เพิ่นกินข้าวกินน้ำไป
เหมามื้อนี้เนาะ
โดยเพราะว่าเป็นวันก็สิบ่
เกี่ยวข้าวรับจ้างเนาะ
โดยเป็นวันบ่ทันมื้อนี้พ่อแม่
ทันแล้วเนาะเพราะว่าก็
บ่ทันได้
พี่น้องเอ้ย
สวยแล้วเนาะ
สวยได้
จังใดก็ขอให้น้องวันได้หลายแสนมื้อนี้เนาะ
โดย
ขอให้อยู่ดีมีแรงเนาะ
ขอบใจ
โดยขอให้ไวๆมื้อนี้เนาะ
ขอให้ได้หาเงินก็ให้อันได้ละลายเนาะพอได้
โดย
โดย
ซื้อ
ก็เป็น
ให้ลูก
สาธุ
กำลังใจให้เอื้อยเพิ่นเนาะก็สู้ๆต่อ
โดย
กำลังใจสู้ๆต่อ
ไปเนาะเอื้อยเนาะ
โดยสู้
ไปเนาะ
โดยทางทีมงานเราก็สิได้ล่ำลาก่อนเนาะ
โดย
โดย
โดยสบายด
โดยสบา
สบายด
ี
ยดีี
โดย
โอเคเนาะพี่น้องเนาะคือเฮาก็ได้ เฮ็ดภารกิจเป็นที่สำเร็จเรียบร้อยก็ได้เป็นทางสะพานบุญให้อ้ายเพิ่นเนาะพี่น้อง เป็นสะพานบุญให้อ้ายเพิ่นผู้ใหญ่ใจดีจากฝั่งไทยเนาะพี่น้อง เฮาก็ได้เฮ็ดหน้าที่เป็นที่เรียบร้อยเนาะก็สิได้ร่ำลาพี่น้องนี่ก็สิเป็นเฮือนเอื้อยเพิ่นเนาะพี่น้องเอื้อยเพิ่นก็เฮาก็บ่อยากรบกวนเอื้อยเพิ่นหลายเพราะเอื้อยเพิ่นก็สิไปเกี่ยวข้าวรับจ้าง เขาก็เลยสิได้ร่ำลาแหละเนาะก็ขอบบุญขอบคุณอ้ายเพิ่นหลายๆเด้อที่เชื่อมั่นเชื่อเนื้อเชื่อใจในทีมงานเฮาเนาะพี่น้องที่เชื่อใจในทีมงานเฮาที่ได้โอนเงินมาให้มามอบให้เอื้อยเพิ่นเนาะคือเอื้อยเพิ่นก็ดีใจหลายพี่น้องก็ได้ มันว่าง่ายก็ได้ประทังชีวิตไปหลายมื้อเติบเนาะ คือเอื้อยเพิ่นก็ดีใจหลาย ก็ขอให้อ้ายเพิ่นอยู่ดีมีแห้งความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อสุขภาพร่างกายเข้มแข็งเด้ออ้ายเด้อ สำหรับคลิปนี้น้องพลอยก็สิได้ล่ำลาไปพี่น้องเนาะก็ขอบบุญขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องหลายๆเด้อที่ว่าติดตามน้องพลอยก็ขอบคุณขอบคุณที่ติดตามน้องพลอยตลอดมาและหักแพงน้องพลอยเนาะ ที่เบิ่งคลิปน้องพลอยมาตั้งแต่ต้นจนจบเนาะพ่อพี่น้องเนาะน้องพลอยก็ได้สิได้ลำลาพ่อพี่น้องได้เว่าผิดพลาดประการใดน้องพลอยขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพ่อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ก็สิขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี